สวัสดีครับผม Jumboh Guitar Fire ครับผมนะ BOSS GT-1 นะครับใครอยากโหลดไฟล์นี่เลยนะครับโอ้โหนะครับ Jumboh Guitar Fire ทำให้อีกแล้วนะครับอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็น preset แบบว่าเอาไว้ใช้งานเลยนะครับจริงๆทั่วๆไปแล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเสียงแปลกๆมีเสียง synth ambient หรือว่าจะเป็น amp ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับโอ้โหเพียบเลยนะครับนี่ครับนะฮะรวมๆกันเนี่ยนะครับ โอ้โหบอกเลยว่าสามสิบกว่าเสียงนะครับนะ Jumboh Guitar Fire จัดให้นะครับใครอยากดูคลิปก็ ดูได้เลยครับในเพจของ Jumboh Guitar Fire นะครับอ่านี่เลยนะครับใครอยากจะโหลดนะครับก็ ทักแอดไลน์กันเข้ามาได้เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า ห้า หก แปด แปดหรือว่าจะเข้าไปที่เลยครับ ช่องของ Jumboh Guitar Fire นี่ครับผมก็จะเป็นช่องแบบนี้เลยนะครับอ่าเราก็จะมีนี่เลยเห็นไหม ตึง นี่ รีวิวให้ชมกันหน่อยว่าจุใจนะครับใครยังไม่เคยเข้าไปดูก็ เข้าไปดูได้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็จะมีรีวิว อ่าเรียกว่าทุกรูปแบบเลยนะครับรีวิวอ่าพวก สินค้าเข้าใหม่หรือว่าจะเป็นรีวิวอ่าพวก อ่ากีตาร์เอฟเฟกต์ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับนี่ครับหรือว่าวิธีการลงไฟล์อะไรพวกนี้นะครับนะเข้าไปดูกันได้เลยนะครับผมก็จะ ฉายไว้ให้ดูใน เพจอ่าในเพจแล้วก็ใน YouTube นะครับพิมพ์ได้เลยครับความว่าอ่า Jumboh Guitar Fire หรือค้นหาช่องก็ได้นะครับช่องของ Jumboh Guitar Fire นี่ครับ search ตามนี้เลยนะครับ J U M B O H นะครับ Guitar Fire นะครับ นี่เลยนะครับนะก็เข้าไปดูเข้าไปชมเข้าไปเชียร์เข้าไปมั่วนัวนัวเนียกันได้นะครับ คือมีโอ้โหเยอะมากๆนะตอนนี้คลิปผมนี่มีเกือบพันคลิปก็ไปแล้ว คลิปคลิปวิดีโอนะครับ มีเยอะมากๆครับผมนะฮะก็ จะรีวิวอย่างนี้กันตลอดไปนะครับเพราะว่าเราเนี่ยขายจริงส่งจริงอยู่แล้วนะครับ ทุกตัวสินค้าจะต้องมีรีวิว นะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ย ได้รับชมกันนะครับนะได้เห็นว่า ของเราเนี่ยมันขายจริงส่งจริงแล้วก็ที่สำคัญคือ set up ให้ด้วยนะครับไม่ได้แบบว่าจับมาแล้วขายอย่างเดียวไม่ใช่นะฮะคือต้องทำให้มันดีที่สุดก่อน นะครับแต่งเสียงแต่งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะต้องมีหมดนะอย่างเช่นนี่อ่ะ เห็นไหมครับพอร์ต เอช ดี ห้าร้อย เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะเป็น Fender อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเห็นไหมครับ เราก็มีเขาเรียกว่าต้องแต่งเสียงให้ด้วย
ถ้าตัวไหนสายมันแย่จริงผมเปลี่ยนให้เลย
นี่ เห็นไหมครับ Kemper อย่างเงี้ยครับ นี่เห็นไหมอ่านี่ครับมีรีวิวก่อน setup หลัง setup อะไรอย่างงี้เพียบเลยนะครับแล้วก็มีพี่ๆน้องๆนะครับส่งกันมาเพียบเลยนะกีตงกีตาร์ส่งมา setup กันเพียบเลยนะครับแล้วก็มีกีตาร์จำหน่ายด้วยครับ Fender Gibson พี อาร์ เอส ต่างๆนี่เห็นไหมครับ ส่งกันมาเพียบเลยนี่พี่ชายก็ส่งมาให้ setup ให้นะครับนะกับเอฟเฟกด้วยกันนะครับนะก็ใครอยากได้อะไรยังไงก็ทักแชทมาได้เลยเนาะนี่ครับร้านนี้ ขายจริงของจริงแล้ว setup ให้ด้วยนะครับคือที่สำคัญคือคือมันต้อง setup ให้ด้วยอ่ะแล้วก็รีวิวด้วยนะครับอันนี้คือที่สำคัญเลยคือจุดขายของร้านนี้เลยนะครับเพราะว่า เราต้องมั่นใจจริงๆว่าของเราเนี่ยมันใช้ได้จริงๆนะครับอ่านะครับนี่เลยเห็นไหมครับใครดูคลิปนี้ก็ จัดไปได้เลยนะครับนะเนี่ยต้องมีเนี่ยรีวิวชัดเจนแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยต้องกดได้ทุกปุ่ม ต่างๆอะไรเงี้ยอ่าให้ดูหน้าจอนะครับ เนี่ยนะครับ คือมันต้องใช้งานได้แล้วก็ที่สำคัญคือเรามีไฟล์เสียงลงให้ท่านด้วยสำหรับใครที่แบบเอ้ยอยากได้ตัวนี้เลยพี่นะครับก็จัดได้เลยครับนี่ครับทุกไฟล์เสียงที่อยู่ในแผงสองแผงปลาหมึกนี้นะครับเราจัดการลงให้ท่านเรียบร้อยแล้วอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับอยู่ในฝั่งนี้นี่นะครับ อ่าหรือว่าใครจะแบบว่า อ่าลงในอ่า ตัวอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้เลยนะอย่างเช่นสมมติอ่า Valeton จี พี สองร้อยอย่างเงี้ยนะครับเราก็มีนี่เลยมีโปรแกรมให้ด้วยนะครับคุณไม่ต้องไปเสียเวลาโหลดไม่ต้องไปหาเลยนะครับนี่เรามีอย่างนี้แล้วเราก็ส่งให้เลยนะครับนี่หนึ่งสองแบบนี้ แล้วเสียงต่างๆนี่เห็นไหมซาวใหม่ที่ผมทำเห็นไหมครับ เพลงช้าเพลงไวเพลงเร็วหมอลำนะวาวิโซน อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีเพียบและก็ที่สำคัญคือมีไฟล์ในเครื่องอีกต่างหากโอ้โหดูนะครับเยอะมากกี่ไฟล์เนี่ยเก้าสิบเจ็ดเสียงอะคุณคิดดู อ่าอันนี้เท่าไหร่ อันนี้อีกร้อยกว่าเสียงร้อยสิบเอ็ดอ่ะเป็นเท่าไหร่แล้วสองร้อยกว่าแล้วอ่ะอันนี้อีกเท่าไหร่กี่ไฟล์ครับคุณ โอ้โหแปด unit แปด item แล้วแต่ละไฟล์นี่มีสี่ไฟล์คุณคูณเอา แล้วในตรงนี้อีกโอ้โหมันคือมันเยอะมากอะนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ คือดูดูใจเราเลยนะครับใครจะซื้อขายกับเราดูใจเราเลยครับเรามีแต่ให้ นะครับเนี่ยทุกตัวนะครับเนี่ยอยู่ในนี้ <coughs> นะครับ เราโหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโหลดอัปโหลด อยู่ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมครับนี่ครับมันไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียวนะฮะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับทำไมเอ้ยจะมันจะไฟจึงขายได้ราคานี้และ ที่สำคัญคือมีคนส่งมา setup ส่งมาอะไรกันเยอะแยะมากมายทำไมเป็นเพราะอะไรเพราะว่า เราเป็นผู้ให้จริงๆครับเห็นไหมครับอ่าไม่ใช่แบบไม่ใช่ซื้อมาแล้วขายอย่างเดียวอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เรา นะครับเราต้องมั่นใจว่าของมันใช้งานได้ต่อ ยู เอส บี ได้เชื่อมต่อต่างๆได้นะครับระบบเสียงต่างๆนะครับมันต่อได้หมดนี่เห็นไหมครับ นี่แหละครับ นี่คือการบริการของร้านนี้นะครับนะก็จัดไปหนึ่งในดวงใจคุณนะครับ อันไหนถูกใจก็จัดได้ อันไหนแพงก็ผ่านก่อนได้ ไม่มีปัญหาครับนะเหตุผลที่มันราคานี้มันมีความสมเหตุสมผลของมันอยู่นะครับ ผุพัง สึกกร่อนหรือว่า เสียงไม่ได้ตั้งอะไรเงี้ยนะครับนะมันก็อีกราคาหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้ของจากร้านเราเนี่ยคือต้อง set up ให้ด้วย นะครับ set up เสียงแล้วก็ที่สำคัญคือมีต้องมีวิดีโอ test อะนะครับไม่ว่าคุณจะรับกับมือหรือว่าอาจะรับ ขนส่งก็แล้วแต่เราจะมีวิดีโอ test แบบนี้ให้คุณดู นะครับทุกอันเพื่อป้องกันการเกิดปัญหานะครับ อ่านะครับนะ นี่เห็นไหมครับนะโอเคนะครับจัดไปนะครับใครอยากได้ไฟล์ก็จัดไปค่าน้ำค่าไฟ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับนะแล้วก็ยังได้เข้ากลุ่มเข้าคอร์สต่างๆอีกเพียบเลยยังไงสนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มครับนะไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งปรับเองนะครับเอา preset ผมไปศึกษาดูแล้วก็ปรับให้เป็นตัวเองผมว่าง่ายกว่ากันเยอะ บางทีเรานั่งปรับกันเนี่ยบางคนบ่นเลยโอ้โหพี่ปรับมาจะเป็นเดือนอยู่แล้วยังไม่ได้เลยนะครับมาซื้อไฟล์พี่ไม่ถึงห้าทีเฮ้ยแม่งเล่นเจ๋งแม่งเล่นแจ๋วละต่อเข้ามิกเซอร์ได้ด้วยซ้ำเห็นไหมครับหรือจะต่อหน้าตู้ก็ได้บอกมาขอแค่บอกมาครับ เราจัดให้นะครับอ่ะโอเคจัดไปเนาะขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสนใจคอร์สก็จัดได้จัดไปครับ